ตอนแรกผมเข้ามาในศาสนานี่ เพราะเกิดจากความทุกข์ หาทางออกว่าเอ๊จะทำอย่างไรให้ความทุกข์มันคลาย มันนึกถึงเรื่องของศาสนาพุทธ ก็สงสัยว่าตัวเองนี่เป็นพุทธแต่เฉพาะ ในทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชนหรือเปล่า ก็เลยเข้ามาศึกษาตัวเองนะ โดยดูว่าศีลห้าข้อเนี่ยเราทำครบไหม มีข้อไหนบกพร่องมั่งก็เริ่มแก้ไขไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีความรู้สึกว่าตัวเองมีศีลครบห้าข้อเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากตอนแรกเราจะคิดว่าการรักษาศีลนี้เป็นเรื่องยาก พอลองปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ยากเลย มันจะมีเขาเรียกว่า เหมือนสัญญาณเตือนก่อนที่มันจะทำผิดศีลไปเนี่ย มันจะมีมโนสำนึกตัวเนี้ยบอกว่าไอ้นี่ผิดนะอย่าทำเนี่ย สิ่งต่างๆตรงนี้แหละมันเป็นเหมือนการถือศีลโดยอัตโนมัติ เรา ดูตัวเราเองแล้วเราก็จะเห็นว่าตัวเราเนี่ยมีบกพร่องข้อไหนอยู่ เช่นข้อปาณาติบาต คือฆ่าสัตว์ นะ ฆ่าสัตว์นี้เราก็รู้เลยแหละเราเรายังตบยุงอยู่เรายัง ฆ่าแมลงโน้นแมลงนี่อยู่อะไรเนี่ยมดมดบี้หมดเลยเนี่ย อันนี้ถือว่าเรายังมีตัวนี้บกพร่อง เพราะฉะนั้นเราต้องเลี่ยงอย่าไปกระทำให้ใช้วิธีปัด นะปัดเป่า อย่าไปทำร้ายเขานะแล้วศีลตัวนี้มันจะเริ่มทวีความเข้มข้นไปเรื่อยๆ ทีนี้เวลาท่านไปเจอตรงโน้นตรงนี้ท่านจะมีความรู้สึกเมตตามัน แทนที่จะไปฆ่ามันนะเห็นไส้เดือนเดินอยู่กลางถนนก็จับมันไปอยู่ที่ร่มๆอันเนี้ย เมื่อปฏิบัติแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะนะ ท่านท่านก็ลองดูเรื่องลักทรัพย์เรื่องอะไรนี่เหมือนกันหมดนะ แต่สิ่งที่รักษายากที่สุดอะผมว่านะ คือเรื่องมุสา พอเรื่องมุสานี่มันเกี่ยวโยงกับ หลายๆเรื่องเลยแต่เรา จะต้องพยายามดูว่าการทำมุสานั้นมีเจตนาทำร้าย บุคคลที่เรา พูดกับเขาหรือว่าหวังดีกับเขาหรือเปล่า อ่าเพราะบางอย่างต้องดูเจตนาไปด้วยศีลทั้งห้าข้อเหมือนกันหมด นะต้องมีเจตนา เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวนะว่ารักษาศีลไม่ได้นะโดยเฉพาะพวกพวกที่เป็นในสิงสุราสิงสูบสูบเนี่ยนะ เพียงแต่คุณตัดใจและตั้งใจว่าจะเลิกแล้วก็ค่อยๆทำไปทีละเล็กละน้อยไม่ใช่ ตัดแบบโอ้เอาเต็มที่เลยให้ขาดแล้วก็ไม่ไหว ผ่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละเพราะว่า มันจะ ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่า มันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นพัฒนาขึ้น นี่ คือการรักษาศีล ทำได้ดีครับถ้าทำครบห้าข้อก็จะมีสิทธิ์ ไปถึงพระโสดาบันได้นะใครตั้งใจทำการรักษาศีลให้ได้ครบเนี่ยนั่นแหละคือเส้นทางสู่พระอริยสงฆ์ และ จะเป็นพระอรหันต์ในอนาคต ไม่เกินเจ็ดชาติ